ทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้เราอยู่ที่บ้านพี่นันอนันต์ครับ มีผักผลไม้มากมายนี่
อันนี้มาทำอะไร
จะมาเก็บ
เก็บฝรั่ง
ฝรั่ง
ใครใครอยากกิน
คุณเดือนครับ
ครับ
โอ้เออ
เป็นแม่ที่มันร่วงๆนี่มันได้ปะ
ร่วงแม่ไม่กิน
ขอขึ้นหน่อยได้ป่ะ
อ๋อเขาไม่กินอันร่วงด้วย
ใช่ไม่กินอันร่วงอุ้ยสวยมาก
แป๊บนึงขอดูก่อนนะที่ตรงไหน
นี่นี่นี่
ตรงไหน
ขี่หลังพี่พี่พี่ฟอร์มเหรอ
ตรงไหนนะอ๋อโอเคสบายมาก
ระวังหมดนะ
หนูพี่
หึ
พี่พี่จะลงปะเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยขอร้อง
สั่นหนัก
โอ๊ยโอ๊ยเอ้ย
สันอะไรแทงหลังพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่น
ได้ปะ
ทำอะไรกันอะ
อ่ะแป๊บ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 นึงนะ มันเจอลูกทนก่อนพี่
อันนี้ดี อันนี้ดี
โอ๊ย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 หมดกัดโอ้โห
ข้ามไปอีกแล้วน่ะตรงใกล้มือนั่นไง
ไปดิเร็ว
อันใกล้มือนั่นไงซ้ายมือนั่นน่ะ อันนั้นน่ะ ลูกไม่ใช่ ลูกนั้นไงตรงมือหนูอะอันนี้น่ะมือหนูอะ
อ๋อนี่นี่
เออ
โอ
ๆ ใครก็อยากกินก็ไม่รู้
เค
แค่นั้นเองเหรอ ข้างบนนั้นก็มีอีกไง
อ่ะ พี่ฟอร์มเดี๋ยวทำให้
ฮะ
อ่ะ
ข้างบนนั้นน่ะเด็ดหน่อยดิ
อ่ะ
ข้างบนไหนแม่
อ่ะ เบาเขียวเบาเขียวนั่นน่ะบนนั้นน่ะนะ
เอาดิ
เออตุ๊กโตๆนั่นน่ะเห็นปะ
เนี่ยลูกนี้เนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออขึ้นน้องขึ้นน้องเอากี่น้องดิ
อ๋อ เจอแล้วข้างบน มา
โอ้โห
เออ
โอ้ยหลังเสียน่ะ
นี่เอาขาไปเข้าเดิมอะ
ดูดิ
เอาขึ้นไปอีกเออ เออ หน้าตาไม่ค่อยจะไหว
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเราลงมาพอเรากินแบบพอเพียงก็ได้มั้ง
เอาไหม
เออ พอก็ได้อะ
แป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า
นี่ไง โอ้ย ยอด
เออนั่นลูกนั้นน่ะลูกเนี้ยลูกเนี้ยลูกเนี้ยปะเนี่ยเนี่ยลูกเนี้ย
ไหน
ลูกเนี้ย อันนั้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ ลูกนั้นน่ะ
เอางี้อ่ะเดี๋ยวถือกล้องให้แม่มาปีนมา
นั่นน่ะ ไม่เอาไม่เอา
ไหนแม่
นู่นแหละว่าขาวๆนู่นน่ะนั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 ่นน่ะ
อ๋ออันนู้นนะ
เออ
เออเฮ้ย
อันนู้นถือกันนะแล้ว
นี่นี่อ่ะ
ไปได้ไหม
ลูกเนี้ย
อุ๊ยสวยว่ะ สวยมาก
ไม่ได้
จะถ่ายรูปด้วยดีกว่า
รถนี้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแค่นั้นแหละไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่รอก่อนงั้นนะแป๊บนึง
ไม่เป็นไรไป พอละ
เอาล่ะ
เออ ไปกินข้าวเป็นไงบ้างเมื่อกี้ หนักปะ
เนี่ย
ฮะ
อ่ะไม่เหนื่อย
สวยอะ
เนี่ยต้องคนปีนเป็น
เนี่ยปีนได้นะเอาจริงเนี่ยลูกนั้นนะเห็นปะเดี๋ยวพี่
ซันอะ เฮ้ย อย่าเลย
ได้หนูปีนได้
ไม่ได้หรอก
ปีนเป็นไม่ปีนเป็นเนาะเรื่องปีนขอให้บอกเขาระวังมดนะฟอร์มโอ้ย
ไปเถอะไปไป
เอาเลิกเถอะเลิกเถอะ
ไปไปไปมามามาไม่เอาแล้วพอไปกินข้าว
เอา เนี่ย คุณพี่ฟอร์มผม
แต่ เดี๋ยวนี้ได้กี่ลูก
นี่
สี่ลูก
สี่ลูกเท่าทุน
สี่ลูกแต่จะแต่ก็จะเสียไปอีกสองลูกเมื่อกี้
ด้วยความอยากเท่านั้น
ก็แม่อะไข่แตกก็ยอม
อืม
บ้านสวยไหมอากาศดีเนาะ
เย็นมากอ่ะ
เนาะ
ใช่นี่ฝรั่งเพื่อมแล้ว ปีนมาละ
เราเราวัยรุ่นรถเหรอ
พี่นันปีนได้ปะคนเนี้ย
กินได้
ปีนได้ปะ
ได้
มันมี
แม่อยากกินไง
เออปีน
ได้ละ
กินได้เออ
กินเหมือนฝรั่งกินนกเลย
ให้พี่บินให้ อยากกินให้พี่บินให้เออกินดีมากเลยรักมาก ไป
ได้แล้ว พอแล้ว
เอา